ห่างหายไปเลยจากหน้าจอ
ก็หายไปประมาณสองเดือนสามเดือนเนาะกับสามเดือน
อืม
ก็จริงๆแล้วหายไปก็ดูแลคุณพ่อด้วยคุณพ่อไม่สบาย
อืม
นะคะแล้วก็เราก็พัก พักหลายๆอย่างคิดอะไรด้วยดูแลที่บ้านแล้วก็ คิดว่าต้องการอะไรบางครั้งคนเรามันจะมีช่วงบางครั้งคนเรามันจะมีช่วงเวลาที่แบบว่าถึงจุดๆหนึ่งมดทำงานมาสิบปีอย่างเงี้ยมดได้หยุดคิดว่าตกลงแล้วเราต้องการอะไรในชีวิตเราทำอะไรแล้วมีความสุขอย่างเงี้ยมดก็รู้ว่าเราต้องทำงานมีความสุขแล้วก็ทำเพลงเองด้วยตอนนี้แต่คือยังไม่ได้มีค่ายแล้วก็ยังไม่ได้เสนอก็คือว่าทำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
แล้วละครมีติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้ ค่ะผู้จัดบอกเลยละกันเนาะตอนนี้มดก็ คิดว่าเราหยุดไปสักพักใหญ่แล้วแล้วก็อยากกลับมาทำงานแล้วนะคะก็ตอนนี้ อยากทำงานอยากได้ละครนะคะ
อืมคนบอกว่าที่ห่างหายไปเป็นเพราะว่าเราช้ำรักกับดวงเฉลิมอยู่บำรุงหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ช้ำหรอกค่ะเขาเรียกว่า
อืม
คือจริงๆเนี่ยเอ่อความสัมพันธ์เปลี่ยนไปตั้งสามเดือนที่แล้วแล้วแต่มันไม่ได้ออกมาแบบประกาศออกมาบอกว่าหยุดยุติความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังใช้ชีวิตปกติก็คือก็เอาช่วงเวลาที่
อืม
เอ่อเงียบๆไปก็อยู่ที่บ้าน ดูแลที่บ้าน
ขอถามถึงสาเหตุการเลิกราได้ไหมครับว่ามาจากอะไรครับ
จริงๆเอ่อมันค่อนข้างทุกอย่างมันค่อนข้างจะรวดเร็วมากนะคะ
อืม
คือตอนแรกๆที่เอ่อเราคบกันเนี่ยคือมดอยากจะบอกว่าการที่มดพูดอะไรออกไปเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้พูดเพื่อ แบบรักหวานแหววเหมือนเด็กๆกันเนาะที่แบบว่า รักมากชอบมากจนแบบพูดพูดทุกอย่างแต่จริงๆแล้วว่ามดแคร์คนที่อยู่ข้างหลังของมดด้วยและแคร์คนที่อยู่ข้างหลังของพี่เขาด้วยฉะนั้นมดจะพูดอะไรมดก็ต้องอยู่ในกาลเทศะใช่ไหมคะแล้วก็สาเหตุที่ความสัมพันธ์เปลี่ยนเพราะว่ามดคิดว่าเอ่อคนเราไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันทางเดินชีวิตไม่เหมือนกันคือพอลอง รู้จักแล้วเนี่ยคือ คนเราเกิดมาคนละแบบถูกเลี้ยงดูมาคนละแบบฉะนั้นไลฟ์สไตล์ต่างกันมากคือมดเป็นค่อนข้างจะแบบลุยๆแล้วก็มดทำงานอ่ะค่อนข้างจะแบบว่า คือมดทำงานเยอะอะมดชอบทำงานวันไหนที่รู้สึกว่าตัวเองว่างเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบ ตัวเอง รู้สึกไม่ดีอ่ะ
อืม
อ่าพี่เขาก็จะแบบว่าอาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่มีแบบว่ามีปัญหาหึงบ้างอะไรบ้างแบบคือเขาก็อยากให้เราอยู่ด้วยได้เจอกันอะไรเงี้ยมันปัญหาเล็กๆอะค่ะซึ่งมันทำให้เราไม่สบายใจเขาเองก็ ไม่สบายใจแบบว่ามันก็ไม่มีความสุขฉะนั้นในเมื่อมันเป็นแบบนี้ก็คิดว่าจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ต่างกันก็เลยจบดีกว่า
แต่มัน
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ระยะ
มีความสุขมากค่ะ
ระยะเวลาที่คบกันนี่ประมาณเท่าไหร่
สองเดือนค่ะไม่ถึง
แต่เขาบอกว่าที่เราเลิกรากันเป็นเพราะว่าฝ่ายชายซ้อมเราเรื่องนี้จริงหรือเปล่าครับ
ซ้อมหนูได้ไงคะทุกคนมีคุณพ่อคุณแม่ ใช่มดไม่อยู่ในฐานะที่ให้ใครมาทำอย่างนั้นได้แน่นอนเพราะว่า มดอยู่ในที่ที่ทุกคนมองเห็นได้เข้าใจไหมคะมดมีพ่อคุณพ่อคุณแม่มดไม่ได้อยู่ในสถานะที่ใครจะมาทำอย่างนั้นแล้วมดเองไม่ยอมแน่นอน
งง
ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้แล้วมดไม่รอให้มันถึง
แล้วตอน ตอนที่โต้ตอบมาในเฟซบุ๊กที่ปะทะกันช่วง
คือใครก็ไม่รู้
อ้าว
คือไม่ใช่น้องไม่ใช่ ไม่ใช่น้องเต้ยค่ะ
อืม
คือเป็นแบบ มันว่าไม่ได้เป็นการสร้างข่าวนะ
งงไหมกับข่าวที่ออกมาว่าเราจบกันไม่สวยแล้วก็มีการซ้อมกันเกิดขึ้นทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น
ไม่งงเลย เพราะว่ามันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่แบบว่ามันจะต้องมีข่าวที่แบบแง่เสียออกมา ถ้ามดพูดอะไรออกไปแล้วมดจะต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะกลับมาด้วย แต่ว่าความจริงคือความจริง คือถ้ามดบอกว่ามดคบอยู่กับคนนี้มดจะสังเกตมดจะไม่โกหก เพราะมดคิดว่ายังไงก็ต้องออกไปข้างนอกหรืออะไรเงี้ย คือโกหกไปก็เท่านั้นถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็บอกความจริงไปดีกว่า เพราะว่าคิดว่าคนไทยทุกคนหรือว่า คนทุกคนน่ะ ถ้าบอกความจริงหรือว่ายังไงก็แล้วแต่อะ คือมดคิดว่ารับได้ดีกว่าเขามารู้กันเอง
ก่อนหน้านี้มดมดเคยได้ยินข่าวข่าวประเภทแบบนี้ไหมคะว่าโดนซ้อมถึงเลิกอะไรเงี้ยเคยได้ยินไหม
คือมดนี่ คือจริงๆพี่เขาไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างนั้นกับมดนะคะ
อืม
ไม่
ตอนนี้กับฝ่ายชาย
มดยังไม่เคยเห็นนะคะ
ยังได้มีการพูดคุยกันอยู่บ้างไหมคะ
ก็ไม่ได้ไม่ค่อยไม่ได้คุยแล้วค่ะ มดก็ตอนนี้ก็มีความสุขใช้ชีวิตที่เราเป็นที่เราต้อง
เรียกได้ว่าตัดขาดโดยที่ไม่เหลือใยกันเลย
ไม่เหลือใยความสัมพันธ์แบบ
แบบนั้น
ใช่
แต่ยังคุยกันอยู่จบจบสวยงามไง
ยังเป็นเพื่อนยังเป็นพี่น้องยังเป็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไหม
ค่ะจบสวยงามค่ะ ก็คือแบบว่าเจอกันก็ทักทายกันเป็นมิตรกัน เพราะว่าพี่เขาก็เป็นคนมีน้ำใจค่ะ เวลาแบบมีอะไรก็คิดว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ต้องเกลียดกัน
อืม
มดรู้ว่ามดต้องการอะไรมากกว่า
และหลังจากนี้เราจะมองความรักหรือว่าจะเลือกคบใครนี้เราต้องใช้เวลาหรือสแกนมากขึ้น
หลัง สแกนดูให้ดีไหมครับ
ก็การที่รู้จักเขาเนี่ยเป็นการสแกน แล้วแล้วเราก็รู้แล้วมันไม่ได้ มันไม่ใช่ ทั้งตัวเขาและตัวเรา มันไลฟ์สไตล์มันไม่ได้ เขาเรียกการดำเนินชีวิตมันไม่เหมือนกัน
อืม
ก็เลยเป็นเพื่อนกันดีกว่า
หลังที่เลิกลาไปกันสองเดือนนี่ฝ่ายชายได้มีโทร
สามเดือนเนาะ
มาง้อขอคืนดีบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ มดค่อนข้างมดเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ คือมดอยากอยู่แบบว่า ในช่วงเวลาที่แบบ
อืม
ดูแลที่บ้าน คือมดได้รู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตมดต้องการอะไร เพราะที่ผ่านมามดวิ่งตามหาความรักมากเลย
อ่า
คือทุกคนมันมีช่วงเวลาที่ทุกคนอยากมีความรักอยู่แล้วอ่ะ พอมันมีความรักเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ถ้าเกิดว่าทำงานเนี่ยมันก็จะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วมดก็ได้รู้ว่า คือจริงๆแล้วใครที่แบบรักเราที่สุดอ่ะ แล้ว
อ่า
เมื่อเรามีปัญหาหรืออะไรเราก็รออยู่ที่บ้านตลอด
อืม
คือคุณพ่อคุณแม่ มดเลยรู้ว่าตอนนี้ชีวิตคือมันต้องการอะไร มันมีความสุขได้ โดยที่เราไม่ต้องมีแฟน แต่อาจแค่จะเหงาบ้าง แต่มันมีความสุขกว่า
เออ
เกี่ยวกับปัญหามือที่สาม
มันเกี่ยวกับปัญหามือที่สามเข้ามาแทรกแซงไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวมดล้วนๆเลยค่ะเพราะว่ามดบอกแล้วว่ามดต้องการความสุขของชีวิตตอนเนี้ย
เอ อ
เพราะว่าเวลามันเราไม่รู้ว่ามันจะผ่านไปมันจะนานแค่ไหนที่เราจะได้แบบใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือกับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสิ่งที่มีความสุขที่สุดสำหรับชีวิตของเรา
เข็ดไหมคะเพราะคนมีอิทธิพล
ไม่ค่ะ หนูปกติมากค่ะ เพราะว่าไม่มีใครมาทำอะไรหนูได้ชีวิตของเรา ทุกคนเลือกทางเดินตัวเองได้ คนเหมือนกันมนุษย์เหมือนกัน
ค่ะ
อีกนิดนึงนะคะเออ
ใครเป็นคนที่เป็นฝ่ายที่จะขอห่างขอเลิกขอยุติความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ
เออ
มันเหนื่อยไปเองค่ะ เหนื่อยกับการที่ต้องตอบคำถามแบบว่า
อืม
แบบคือเรารู้ว่ามันเหนื่อยมันไม่ได้แล้วมดทำงานเยอะ พี่เขาก็เครียด เขาก็เขาเขาก็รู้สึกดีอะค่ะ เขาก็อยากจะเจออยากจะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลายๆอย่างไลฟ์สไตล์อย่างที่บอกมดชอบทำงาน
อ่า
มดค่อนข้างจะแบบชอบวุ่นๆ hyper อะ
ครับ
เราก็รู้ว่ามันเป็นยังไงก็ไม่ฝืน
โอเคค่ะ